ประเด็นแน่นอนนะครับ เรื่องปากท้องชาวบ้าน
อืม
นะครับ ล่าสุดนั้นรัฐบาลก็มีการช่วยเหลือชาวบ้านเพิ่มเติมในส่วนของผู้ที่เป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง
ครับ อืม
นะครับ ก็บางคนเป็นหนี้อยู่นะ
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการพักชำระหนี้ให้แล้วนะครับ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยก็มีการขยายเวลาในการพักชำระหนี้เงินต้นออกไปอีกหนึ่งปีนะครับ เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้านเนี่ยมีประมาณเกือบเกือบสิบสี่ล้านคนทั่วประเทศนะครับ
อืม
ก็มีระยะเวลามากขึ้น
ครับ
ในการผ่อนจ่ายเงินต้นนะครับ โดยคุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้หน่วยงานภาครัฐทุกภาคส่วน ไปเร่งช่วยเหลือประชาชนนะครับ เท่าที่ทำได้อย่างเร่งด่วนนะครับ
อืม
ซึ่งในส่วนของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองเนี่ยก็มีมติในการขยายเวลาพักชำระหนี้ให้กับสมาชิกที่มีความเดือดร้อนออกไปอีกหนึ่งปี นะครับ ซึ่งก็จะสามารถทำให้ผู้ที่เป็นหนี้และต้องจ่ายหนี้เนี่ย ได้มีเวลาหายใจหายคอมากขึ้น
อืม
นะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ก็พักมาให้แล้วนะครับ
ครับ
พอครบกำหนดก็ยืดเวลาไปให้อีกนะครับ ซึ่งสมาชิกกองทุนหมู่บ้านหรือชุมชนเมืองที่อยู่ในข่ายที่จะได้รับการพิจารณาชำระหนี้เนี่ยควรมีคุณสมบัติก็คือสมัครใจเข้าร่วมโครงการ
อืม
มีประวัติชำระหนี้ดี และต้องการเข้าร่วมโครงการเพื่อลดภาระทางการเงิน
อืม
ที่จะต้องชำระเงินต้นกับกองทุนหมู่บ้านหรือกองทุนชุมชนเมือง
ครับ
ส่วนผู้ที่มีประวัติการผิดชำระหนี้ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้เช่นกัน
เข้าร่วมได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าหากว่ามีเหตุสุดวิสัยที่ทำให้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดโดยสุจริตนี่นะครับ ทั้งนี้คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านจะพิจารณาเข้าร่วมโครงการเป็นรายๆไปนะครับคือต้องดูว่า
อืม
คุณใช้หนี้ไม่ทันที่ผ่านมาเนี่ย แต่ว่ามันเกิดจากเหตุสุดวิสัย
อืม
แต่ว่าใจจริงเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะมีการเอ่อเบี้ยวหนี้นะครับก็ต้อง
คือเขามีปัจจัยหลายอย่างใช่ไหม ต้องดู
ครับผม
ทั้งเรื่องของสภาพเศรษฐกิจ ทั้งเรื่องของรายได้เสริม
อืม ครับ
หรือว่าคุณไปค้ำประกันให้อะไรให้ใครหรือเปล่า
ใช่
อันนี้เอามาคำนวณหมด
ใช่ เขาดูที่เจตนาของเรา
อืม
นะครับ ว่าถ้าเราตั้งใจดี เราไม่ได้มีความคิดที่จะเบี้ยวหนี้ แต่บางทีมันเจอปัญหาแบบ
อืม
ลายล้อมอ่ะ มันไม่ทันตั้งตัว
ยิ่งสถานการณ์โควิดอย่างนี้ด้วย
ใช่ อันนี้ก็เข้าใจได้นะครับ
อืม ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ